โบเครียดอีหยัง
ว่าเครียดอย่างเนาะ
ร่ำรวยเงินทองที่ดินก็มีหมดแล้วเครียดหยัง
เครียดกินได้หน่อยดิ
1 2 3ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ครับผม
ยืนเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ
ครับเช่นกันนะครับทุกท่านครับ
จ้าเบิ่งเอาเด้อนั่นรางวัลน่ะ
ครับ
ไหนไหนไหน
นั่น
ใครถ่ายรูปนี่ล่ะศูนย์อะไร
โอ้
ส
เอาแอนเจ้าเด้อไทยไว้เด้อเจ้า
510อะไรบ่510 519
510มันจะเป็น
510 เอ๊ะลอตเตอรี่มื้อนี้ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายวะ
ไปเลยตรงนั้น
ก็ที่พี่บอกวันก่อนไง
มุมงามเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ FC ดูเอานะคะ ตาดีก็มีโชคนะคะ สาธุสาธุสวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ยานตกเจ้าฮ้อน
ทางเจ้าภาพเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ยายไม่ได้เอานี่ลงมาว่ะ
ไปข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าบอก
ไปข้างหน้าเด้อ ไปเอาโต๊ะมา
มันลงพัก
โต๊ะโต๊ะโต๊ะหน้าโต๊ะ
นี่นะคะผลไม้ไหว้นะคะ
ไปบ้างเราผู้ยศก่อนเด้อ
ได้เอ็มบ่เคยมีคนเลยเนาะ
หัวกระล่างครับมาตั้งเที่ยง เรียนจบครับ
ทันเนี่ยบัตรยังนี่
ยังครับ
อ๋อนึกว่านี่
จ้าอาจารย์อาวุโสอยู่
อ๋อนึกว่ามาที่นี่จะเอิ้นหมวดเอิ้นนั่นแล้ว
ดีมากเขาก็มาหอดว่าหันเนี่ย
เจ้าภาพมาถึงแล้วนะคะ ผลไม้ชุดใหญ่นะคะ นางรำเก้านะคะ ไหวไหมจ๊ะเอ็ม
อ๋อปู่ยศใช่ไหมครับ
จ้าปู่ยศก่อน
เอาโต๊ะมาตั้งข้างหน้า
ย้ายมาลำทางด้านหน้าแล้ว
ตั้งไว้นี่ก่อนแล้วก็เอาโต๊ะมาก่อน ตั้งไว้นี่ก่อน
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้น้องเดียวมันจอดรถอยู่ตรงไหนไม่รู้ ลูกก็บ่ลงได้
ลุงช่างก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ
บอกว่าไม่ให้เจ้าภาพรอต้องรอเจ้าภาพ
อ๋อบ่มีปัญหาครับ
เป็นนางรำที่ดี
อ๋อสุดยอดสุดยอด ขอบ่ทันได้ที่ผมนี่
อยู่นครปฐมบ้านข่อยในที่เป็นห่วงอยู่เนี่ย
นครปฐม
เดี๋ยวอยู่นครปฐม
ว่าได้ขิงอ่ะ
ก็พี่น้องอยู่บ่าวะอยู่อากาศ
เข้าไหว้
นางรำ
ผมพ่อไปอยากเบิ่งคนอีตุน
ผมยืนเนาะ
ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ ชัยยะชัยยะ
ปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ
เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม สำเร็จทุก
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย
สาธุสาธุนะคะ พรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ ขอให้ องค์ปู่จงรับรู้รับทราบนะคะว่า FC เพื่อนได้มาแก้บนตามสัญญาแล้วนะคะ ด้วยนางรำ9ท่านนะคะ ผลไม้9อย่างนะคะชุดใหญ่นะคะ สาธุสาธุนะคะ ให้องค์ปู่จงประทานพรให้เขา และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สาธุสาธุค่ะทางกลับแล้วเนาะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็น บ่จังซี่ ถ้ามันฤดูมัน
เหรอ
หนูมองเห็นเป็นเลขอะไรลูก
เลข0นะนะ
อ๋อ
ตอนแรกก็นึกว่าเลข6แต่
คะ
501
510
510
อ๋อ501 510